นาคราชปู่ทุกพระองค์ อาบนีวอนปู่คอหวยเป็นก่อนที่สองนะคะ แม่จอย สู้กุ้งใช่ไหม
มันได้กุ้งมา
เป็นแก้วกุ้งให้ปูแล้ว หาปลาเข่าให้ปูกิน
กุ้งหน่อย
กุ้งฝอย
กุ้งหน่อยเก่านึง
เตะเขากูจะฟ้องเมื่อเลือน ได้กินกุ้งแสดงว่ามีแต่เก่านะ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เขามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปู่นา ขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำไปฟรี นี่ก็ติดมลพิษก็มี โรคร้ายราวีให้เขาดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวันท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเบิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลูกฟ้าคนกะโลดโอดใต้ลูกที่ลำถวายให้ถูกหวยเข้ามี อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่เป็นสุขตัวนอน ขอวันหันเทวาทุกเรา ขอวันหันเทวาทุกเราลูกมาขอพึ่งเจ้าขอวันไหว้เพิ่นแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าขาช่วยความอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีคอยได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโปรดเสภาสร้างหัวกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกก็ทำความดีต่อพระองค์ลงนอ ต่อพระองค์ลงนอ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าขาช่วยความอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีคอยได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโปรดเสภาสร้างหัวกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกก็ทำความดีต่อพระองค์ลงนอ ต่อพระองค์ลงนอ
ผ่านไปนะคะ วอนปู่ขอหวย วอนปู่ขอโศกขอลาภขอโศกขอมานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพียงแต่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นเห็น เฮ็ดจริง พูดจริง ทำจริงนะคะ จังจะได้บางเทื่อบางที่เฮาได้ยินเฮาก็เอาบ่ได้ เพราะว่าบุญเฮามาบ่ทันฮอดบุญเฮามาบ่ทันถึง ต้องสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะคะมีแต่อยากแต่บ่ให้ทานก็บ่ได้แต่ว่าสำหรับมื้อนี้วันที่16ก็บ่ทันแล้วงานเด้อค่ะเด้อทางวัดค่ะทางวัดป่าบ้านเมืองพุละ ค่ะแล้วธุรกิจ เรียบร้อยนางรำเพิ่นก็สิไปประจำอยู่พุละค่ะ
ถามปางวันนะ
เที่ยวไปเที่ยวมา ฮะ
เลขทะเบียนรถตัวไหน
ทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถปางวัน
8358
โอเค
เป็นยังถามว่าสิ8358เพิ่นถอยรถต่ำต้นไม้ <laughs> อยู่ในวัดเลย
ที่ในวัด
หรือแม่นปูว่าสัตว์ปูสุกใส่ว่าปกติบ่เคยขับรถมานี่20 กว่าปีแล้วบ่เคยถอยต่ำยังจะเที่ยวว่าซั่นละว่า
อืม
ดากหมดดากไอ้ยังอยู่บนพูด
ท้ายรถอยู่
<laughs> ถ่ายรถเพิ่น
เลียนแบบมาเมื่อบ่
อันนั้นก็ ไปเขียนเบิ่งบ่คือว่าจะไปเขียนมา
เนี่ย
ออก3ตัว
ตรงๆเลย
นะคะของอาจารย์สมจิตว่าหั่น วันนี้ของลุงหวนนะคะ8358เพื่อไปถอยต่ำอยู่วัดนี่ล่ะ
โอ้อยู่วัด
อยู่วัดป่าบันเมืองหมู่บ้านนี่
ครับ 8358 แมน
ก็บ่แน่85แม่นว่า
ครับผม
แม่น
85เลขเสียจวนมาหา
ครับ
85แต่ว่า75 57จะเป็นหางประทัดจังซี่บ่
แต่อย่าลืมทะเบียนรถตู้ด้วยครับเด้อ
ทะเบียนรถตู้มาใหม่ก็
ครับ
65มิตรหากับหา
มิจะหาเข้ามา
ไม่ได้หาครับหา
4365รถตู้มาใหม่นะคะ
ทะเบียนระยองทะเบียนหยัง
นั่น
นั่น57
เอา9757ทะเบียนระยองเพิ่นมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลงทานมื้อนี้นะคะมานอนตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะ
นี่แต่ผู้สาวสำหน่อยเนี่ย
<laughs> ผู้สาวสำหน่อย6คนแม่นบ่มา6คือ7แม่7คนบ่ นั่นล่ะ
เบิ่งส่งคือสิบ่ได้นอนดอกเบิ่งส่งพากันได้พากัน
ได้
แล่นเข้าห้องห้องนั้นห้องนี้
ฝันดีว่ารู้ว่าไปนอนอยู่ห้องใหม่ หอ16ปู ค่ะว่าหันกับ829นะคะ หอปูหอยังไงหอพักมันหอปู
หอพัก แม่
829ออก
สายยาหอ16เลยแม่เด้อ
หอ16ไปนอนอยู่หอ16เลยเมื่อคืน
เก่า
16 ห้อง
แต่ว่าแม่ครู่มากเนี่ยแม่ครู่เรียกแม่ครู่มา7กับ2แต่ไปมัก16ไปมัก16กับ 19
ตัวเลขของแม่ครู่มาเก็ตกับมาสองแต่ไปมัก16ครับ
พิจารณาเบิ่ง
พิจารณา
เอา
เอาก่อนได้บัดนี้
อย่าฟิวก็แล้วกัน
เอา ขอบคุณรักแท้ครับ
ขอบคุณรักแท้ก่อน ฝากผลงาน เพลงใหม่ของอาจารย์สมจิตนะคะมื้อแรกพบพ่อกันนะ
ครับ อ ยู่บนเวทีกันนครบันเทิงศิลป์ครับ
มื้อแรก ลำสอดแจงคนละเมื่อคืนนี้หนังแขกด้วย
สองแรงแข็งขันจนได้มีบ้านมีรถมีรางสมแล้วที่เป็นพันยาสู้กันมาเหนื่อยล้าลำเค็ญ งานหนักก็เอาขอเพียงตัวเจ้าเคียงคู่ให้เห็น วันนี้เจ้าจึงได้เป็นผู้ร่วมชีวิตของอาย คน เอ่ย ละแม่นสิมี ให้งามล้น อายขอปฏิญาณตนโอ้ยเมียอาย